สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับเรื่องราวของมหาศึกคนชนเทพในตอนที่ 68 กันแล้วนะครับ ผมก็เรียกได้ว่าเดือนนี้เนี่ยออกกันมา 2 ตอนเลยนะครับ 67 68 โดยตอนที่ 67 เนี่ยถ้าใครฟังกันไปแล้วก็จะรู้เลยนะครับว่าในตอนนั้นเนี่ยมันย้อนอดีตอย่างเดียวเลยนะครับเป็นการเล่าถึงประวัติของเบลเซบับก่อนนั่นเองนะครับผมและเราก็ได้รู้แล้วว่าทำไมเบลเซบับเนี่ยถึงอยากตายเหลือเกินนะครับใครอยากรู้ก็ไปดูในตอนที่ 67 ได้จากนั้นเองเนี่ยนะครับผมเรื่องราวมาถึงตอนที่ 68 กันแล้ว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับในตอนที่ 68 นี่เองเนี่ยเปิดฉากเข้ามาเนี่ยนะครับผมก็เข้าสู่ลานประลองเลยนะครับนี่เป็นการต่อสู้คู่ที่ 8 แล้วนะครับผมของมหาศึกแลกนาร็อกโดยครั้งนี้เองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่แข่งมาเนี่ยที่มนุษย์เป็นฝ่ายขึ้นนำฝั่งของเทพเจ้าได้แล้ว บรรยากาศเนี่ยก็ตึงกันเป็นพิเศษเลยนะครับผมไม่ได้มีใครส่งเสียงเฮหรือพูดอะไรกันมากจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมตัวของแฮมดาวเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวออกมาในสนามนะครับโดยสนามนี้เองเนี่ยก็เป็นสนามที่เหมือนศึกชิงเก้ายุทธภพเลยนะแต่แค่ตกสนามเนี่ยตกไปเลยนะครับมันจะเป็นเหวไปเลยนะครับผมไม่ใช่เป็นสนามใหญ่ๆอีกต่อไปแล้ว อันนี้เป็นสนามเล็กนิดเดียวเองนะครับผมซึ่งในสนามเองอ่ะก็จะมีเสาล้อมรอบสนามอยู่นะครับมีรูปปั้นปีศาจอยู่ในนั้น แล้วจากนั้นแฮมดาวก็ได้ทำการเริ่มแนะนำคู่ต่อสู้เลยนะครับโดยเริ่มกันที่ฝั่งเทพก่อนเจ้าแห่งแมลงวัน เจ้าชายแห่งนรกเบลเซบับนะครับผมเบลเซบับนั้นได้เดินออกมาด้วยท่าทีที่นิ่งมากๆเลยนะครับแล้วก็ส่งออร่าออกมาเนี่ยจนทุกคนเนี่ยหวาดกลัวกันไปหมดเลยนะครับมนุษย์เองเนี่ยก็ต่างสวดภาวนาอ้อนวอนแบบหวาดกลัวการมาถึงของเบลเซบับเป็นอย่างมาก ทางฝั่งเทพเองเนี่ยเห็นเบลเซบับเองอะเทพก็ยังกลัวด้วยเหมือนกันเลยนะครับเรียกได้ว่าอารมณ์แบบว่าออกมาเนี่ยกลัวทั้งสนามจริงๆนะครับผมแม้ว่าเทพเองเนี่ยก็อยากจะเชียร์ให้เทพชนะ แต่ก็อดกลัวตัวของเบลเซบับไม่ได้จริงๆนะครับรังสีที่แผ่ออกมาจากตัวของเขาเนี่ยมันน่ากลัวมากๆเทพเจ้ายังหน้าเหวอกันไปหมดเลยนะครับผมต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับหลังจากการเปิดตัวของเบลเซบับมาแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่านอสตราดามุสจะให้ความสนใจกับตัวของเบลเซบับเป็นอย่างมากด้วย แล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมก็จะถึงคิวของเทสลาของเราแล้วเลยครับหลังจากที่เบลเซบับได้ปรากฏตัวออกมาเนี่ยนะครับทางฝั่งเทสลาเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวออกมาราวกับซูเปอร์ฮีโร่เลยนะครับเมื่อประตูได้เปิดออกเนี่ยก็มีกระแสไฟฟ้าสายฟ้าเนี่ยพุ่งเข้ามาเต็มไปหมดเลย และเราก็จะได้ตัดไปยังอุโมงค์ของฝั่งมนุษย์นะครับผมที่เรียกได้ว่าดูเป็นอุโมงค์ที่โคตรล้ำเลยนะครับอย่างกับแบบ cockpit ที่จะปล่อยกันดั้มออกมา แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมเทสลาในชุดเกราะของเขาเนี่ยก็ได้พุ่งออกมานะครับทะยานออกมาด้วยไฟฟ้าที่แบบพุ่งมาแบบแรงมากๆเลยอารมณ์แบบกันดั้มยิงไอพ่นแล้วก็กระเด็นออกมาบินออกมาในสนามนะครับผมแล้วค่อยกระโดดปึ้งลงมาแบบสุดเท่นะครับเรียกได้ว่าแบบพระเอกเปิดตัวชัดๆนะครับแล้วพอลงมาเนี่ยก็มีการปล่อยไฟฟ้าโชว์อีกนะครับผมพร้อมกับฮามดาวเนี่ยก็ได้ทำการอธิบายนะครับผมว่านี่แหละคือเทสลาบุตรแห่งแสงสว่างผู้ที่ช่วยมนุษยชาติโดยการคิดค้นไฟฟ้าขึ้นมา นักวิทยาศาสตร์แห่งศตวรรษในรอบ100 ปี นี่แหละครับนิโคลาเทสลาซึ่งฝ่ายมนุษย์เองเนี่ยเมื่อเห็นการมาถึงของเทสลาที่มากันแบบพระเอกมากๆเนี่ยก็ต่างเฮกันใหญ่เลยนะครับผมราวกับว่าเนี่ยเป็นการปราบวายร้ายของพระเอกเลยครับแล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมฮามดาวก็ได้ประกาศให้การต่อสู้เริ่มขึ้นนะครับแต่พอการต่อสู้เริ่มขึ้นนี้เองเนี่ยนะครับผมเทสลาเองนั้นก็ยังไม่ได้จัดการโจมตีเบลเซบับแต่อย่างใดโดยเทสลาเนี่ยได้ทำการเดินไปหาเบลเซบับก่อนทุกคนก็งงนะครับผมว่าทำอะไรกันแน่โดยเทสลาเนี่ยก็มาเดินวนๆสังเกตท่าทางสังเกตลักษณะต่างๆของเบลเซบับนะครับผมแล้วก็บอกว่าหน้าตาของนายเนี่ยไม่เห็นเหมือนกับที่เคยเห็นในหนังสือเลยแล้วจากนั้นเองเนี่ยเทสลาก็ดูออกด้วยนะครับว่าเบลเซบับเองเนี่ยก็น่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยยื่นข้อเสนอให้กับเบลเซบับไปเลยนะครับว่าไหนๆเนี่ยเราก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันแล้วเราจะมาสู้กันทำไมล่ะเรามาลองถกไอเดียมาคุยกันมา brainstorming หาไอเดียใหม่ๆกันดีกว่านะเหวอทั้งสนามเลยนะครับเมื่อเทสลาพูดแบบนี้แล้วก็หน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยดูเหมือนว่าเทสลาเนี่ยจะชอบเวลาที่เขาน่ะได้เจอกับนักวิทยาศาสตร์ด้วยกันแต่เบลเซบับที่มีท่าทางน่ากลัวและเคร่งขรึมเนี่ยนะครับก็บอกว่าจุดจบของนายนะมันจะมีแค่การทำลายล้างและความตายเท่านั้นแหละเทสลาเองเมื่อได้ยินดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็ยกนิ้วมาส่ายนิ้วพร้อมกับตำหนิว่าตัวของเบลเซบับไปว่าไม่ไม่ไม่พูดว่าไม่ในหลายภาษาด้วยนะครับผม no non nine ไม่ไม่การทำลายเนี่ยมันไร้สาระสิ้นดีเลยเรามาสร้างสรรค์กันดีกว่านะการสร้างสิ่งใหม่ๆนะคือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์อย่างเราใฝ่หาไม่ใช่หรือไงกันและมวลมนุษยชาติน่ะจะไม่มีทางที่จะหยุดสร้างสรรค์ได้หรอกแม้แต่พระเจ้าเองก็ไม่สามารถหยุดพวกเราได้แต่ด้วยท่าทีที่แจ่มใสของเทสลาเนี่ยนะครับผมมันก็ทำให้เบลเซบับเนี่ยดูจะไม่สบอารมณ์สุดๆไปเลยนะครับและตัวของเขาเนี่ยก็ได้เริ่มทำการโจมตีก่อนไปเลยนะครับผมขี้เกียจมาคุยแล้วเบลเซบับเองนะครับได้เคาะไม้เท้าของเขาไปที่พื้นแล้วทันใดนั้นก็มีคลื่นทำลายเนี่ยโจมตีพุ่งตรงไปทำลายได้แม้แต่เสาหินที่อยู่ในลานประลองเป็นการโจมตีที่รุนแรงและรวดเร็วมากๆแต่เทสลาด้วยไหวพริบที่รวดเร็วเนี่ยก็สามารถหลบการโจมตีนั้นมาได้แต่ด้วยท่าทีที่เบลเซบับเนี่ยแทบไม่ได้ขยับตัวเลยและสร้างการโจมตีที่รุนแรงขนาดนั้นได้มันก็ทำให้ทั้งสนามเนี่ยตกตะลึงกันไปใหญ่เลยนะครับผมทางฮามดาวเองเนี่ยก็พากขึ้นมาว่านี่มันเวทมนต์อะไรกันทำไมมันถึงรุนแรงได้ขนาดนี้แต่ตัวของเทสลาเนี่ยก็ตอบสวนกลับไปว่าไม่ไม่ไม่นาย non no นั่นน่ะมันไม่ใช่เวทมนต์หรอกมันคือวิทยาศาสตร์ต่างหากล่ะและเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปคงต้องรอติดตามชมกันในตอนที่ 69 แล้วเลยครับผมในตอนที่ 67 ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ